จากศึกษาสงเคราะห์ตากนะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้รุ่นที่สอง สิ่งที่ตัวเองได้จากการรวมกลุ่มของเพื่อนครูในวันนี้ก็คือ เราได้มองเห็นว่าการสร้างความเข้มแข็งของเพื่อนครูเนี่ยทำอย่างไรนะคะ ก็จะนำนำแนวทางนี้ไปใช้นะกับเพื่อนครูนะคะ แล้วก็รวมทีมกันให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น แล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเป้าหมายของเราคือเด็กนักเรียน เรามีการจัดกิจกรรมอย่างไรที่จะให้เกิดความยั่งยืนต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่สิ่งแวดล้อมแตกต่างในในปัจจุบันเนี่ยมันมันมันดูน่ากลัวและห่วงใยเขามาก ก็ได้ได้กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมจากสื่อในโรงเรียนของแต่ละท่านนะคะ โดยทำซ้ำๆแล้วกิจกรรมในเรื่องของที่คุณครูจะต้องทำกันอยู่แล้วก็คือหลักสูตรแกนกลางนะคะ และจากนั้นก็ได้เรียนรู้ว่าหลักสูตรนอกจากจะมีหลักสูตรแกนกลางแล้ว หลักสูตรของวิชาชีวิตอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านได้นำเรียนไป เราก็จำเป็นมากในเรื่องของการสร้าง กิจกรรมตัวนี้ให้เกิดความยั่งยืนกับนักเรียน แล้วก็สิ่งที่เพื่อนครูกังวลกันนะคะ ความรู้สึกตรงนี้ก็คือว่าเรายินดีนะคะที่จะเป็นจิตอาสาให้กับโรงเรียนอื่นๆที่จะเข้ามาตอนนี้เห็นพวกเราเหมือนขนมหวาน แต่แล้วมันต้องมีหลักสูตรที่จะต้องต่อยอดต่อไปว่า ทำกี่ครั้งมีหลักสูตรอะไรบ้างเพื่อรองรับคนที่จะเข้ามาเรียนรู้หรือศึกษาดูงานของเราตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ